สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงสุธมาอยู่เย็น ชั้นประถมศึกษาปีที่สองเลขที่สามสิบสาม รหัสวิชาสสองศูนย์สองสามสองวันนี้จะมา present งานเรื่องที่สาม ให้นักเรียนคิดวิธีร่วมใจประหยัดพลังงาน มาตรการประหยัดพลังงานรณรงค์อนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม คอมพิวเตอร์เราควรถอดปลั๊กทุกครั้ง เพื่อประหยัดพลังงานและทำให้คอมไม่พังง่าย ถอดปลั๊กเราควรถอดปลั๊กทุกครั้ง ประหยัดพลังงานและลดการถูกไฟช็อต บันไดลิฟต์เราควรใช้บันไดแทนลิฟต์เพื่อประหยัดพลังงาน และออกกำลังกายไปในตัว ปิดสวิตช์ปิดสวิตช์ไฟ เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกประเภท เพื่อลดพลังงาน ปรับแอร์ ปรับแอร์ที่อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาเพื่อประหยัดพลังงาน เครื่องปริ้นเราควรถอดปลั๊กทุกครั้งหลังเลิกใช้งาน แล้วเราควรใช้กระดาษเอามารีไซเคิลเพื่อเราลดกระดาษ และลดพลังงานด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ